โอเคนะครับ ตอนนี้ผมอยู่บนรถบรรทุก อีซูซุ นะครับ ตอนนี้วิทยุของเราเนี่ยมีระบบบลูทูธมาให้แล้ว เดี๋ยววันนี้ผมจะเปิดบลูทูธแล้วก็ต่อ Connect บลูทูธให้ดูนะครับ เริ่มแรกเลยนะครับ มาที่วิทยุเนาะ นี่ฮะ ตอนนี้ปิดอยู่นะนะครับ กดปุ่มเปิด เปิดมาปุ๊บเนี่ย สมมุติเป็นฟังก์ชันอะไรก็แล้วแต่ ตอนนี้เป็นวิทยุนะครับ กดไปอีกครั้งหนึ่งปุ่มเดิมปุ๊บ ให้มันเป็นสัญลักษณ์ บี ที Audio นะครับ คือ Bluetooth Audio นะครับ หลังจากนั้นนะครับ มาที่โทรศัพท์มือถือเนาะ เปิดบลูทูธเรียบร้อยนะครับ เข้าไปค้นหานะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ตอนนี้กำลังค้นหาอยู่ นะครับ อ่ะแป๊บหนึ่งนี่ฮะ ตัวนี้ชื่อว่า Bluetooth Audio นะครับ เรากดไปที่ Bluetooth Audio ในโทรศัพท์มือถือนะ นี่นี่นี่กดอีกครั้ง กดอีกครั้ง นี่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 เขาจะขึ้นว่ากำลังจับคู่ ผมติ๊กจับคู่ไปเลยนะครับ ตอนนี้นะครับใช้ได้แล้ว นี่เสียงมาเลย เปิดปุ๊บเข้าปั๊บนะครับ อ่า นี่มาแล้วครับนะ ตอนนี้ก็กำลัง เล่นจากโทรศัพท์มือถือเข้าไปที่นี่ได้แล้วนะครับ วู้